ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สด Facebook ของเรากันนั่นเองนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการผ่านเว็บไซต์ที่เราได้ทดลองใช้งานกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนั่นเอง วันนี้ก็เลยแน่ใจเราก็จะมาอยากแนะนำเพื่อนๆกันนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามกันได้เลย แล้วขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรามา search คำว่า เค เอ็ม Social กันนะคะ เสร็จแล้วเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้เรากดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย แล้วก็มากรอกข้อมูลและรายละเอียดต่างๆตามช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลย แล้วเมื่อเราสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะมาเข้ามาแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ ทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็คลิกไปที่ Facebook ของเรากันได้เลย จากนั้นนะคะก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ และในส่วนบริการนะคะ เราก็มีบริการให้เลือกมากมายกันเลย ก็จะมีเรทราคาการรับประกันความเร็วต่างๆแจ้งเราไว้นั่นเองนะคะ เราก็เลือกที่เราต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่วิดีโอไลฟ์สดที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ก็กดไป Copy ลิงก์ข้างบนกันเลยนะคะ จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องลิงก์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มคนดูเท่าไหร่เราก็ใส่ไปได้เลย อย่างวันนี้เราจะเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยคนนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยในการทำรายการก็อยู่ที่ ห้า นาที ค่าใช้จ่ายก็แค่ สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นก็ให้ทำการกดสั่งซื้อไปได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นค่าบริการบริการต่างๆ แล้วก็ลิงก์ที่เราได้กดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ ส่วนหมายเลขด้านบนนะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเอง และสำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอนะคะ ก็สามารถคลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกอ่านวิธีการใช้งาน แล้วก็กดทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์นะคะ และเกิดปัญหาติดขัดอะไร ก็สามารถคลิกมาแจ้งหรือติดต่อแอดมินกันได้ ที่ปุ่มด้านข้างเลยนะคะ และเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกแจ้งปัญหาต่างๆลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็ส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ต้องการติดต่อกับแอดมินโดยตรงนะคะ ก็สามารถคลิกมาที่ LINE แอดด้านบน เพื่อคุยกับแอดมินกันได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยบริการเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนั่นเอง และสำหรับใครนะคะที่เข้าใช้งานเว็บไซต์ และเกิดชื่นชอบในบริการนะคะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆ คนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย ก็สามารถคลิกมาแนะนำเพื่อนกันได้เลยนะคะ ค่ะแล้วเมื่อเราคลิกเข้ามาก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็ส่งไปเพื่อนๆได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งาน หรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่เข้าใช้งานบริการต่างๆนะคะ และมียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาท ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่นะคะ ก็จะสามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์จริงกันฟรีได้เลยนะคะ โดยทำตามเงื่อนไขจากทางเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกมารับชมกันฟรีไปได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมกันเลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ให้เรากลับไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นนะคะ ให้เรามารีหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดวิวกันนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดคนดูไลฟ์สดของเรานะคะ ก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาสมัครทดลองใช้งานกันได้นะคะ วันนี้ผู้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ